สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ วันนี้พบกับอ้อเช่นเคยค่ะ ที่หน้าโชว์รูมอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ นี่เลย นะคะอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อยู่เยื้องๆกับช้างสามเสียนนะคะ อ่าไปมาสะดวกค่ะ ก็ลงทางด่วนกาญจนาภิเษกก็ได้นะคะ ช่องทางที่เขียนว่าสมุทรปราการอ่ามาวนมาลงหน้าช้างสามเสียนได้เลยนะคะ แล้วก็ รถไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะ ตอนนี้ก็ ลง อ่าสถานีช้างเอราวัณนะคะ แล้วก็ช่องทางออกช่องทางที่สองนะคะ ก็ มาลงที่หน้าโชว์รูมเลยนะคะ ใกล้ๆวันนี้เช่นเคยนะคะ มาเจอกับอ้อตอนเย็นก็จะมีรีวิวรถนะคะ นี่ มีรีวิวรถสองคันค่ะ ที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด S นะคะ รถใช้งานคันนี้สีขาวนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสน ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็อีกคันนึงเป็น X Series ค่ะ ตัวยกสูงนะคะ สี่ประตูสีขาวมุกเกียร์ออโต้คันนี้ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ทั้งสองคันนะคะ สองรุ่น สองแบบ สองสไตล์เลย ขาวเหมือนกันนะคะ แต่คนละขาวกัน อ่าอันนี้สีขาวไซบีเรียนนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นขาวมุกนะคะ นี่ ภาพชัดเจนค่ะ โอเค คุณกรพิชาตินะคะ ขอบคุณค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดียามเย็น เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ พามาชมรถสองคันนะคะ ที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ คันนี้ของคุณบุญ คุณเกลื่อนนะคะ นี่ เป็นรถใช้งานนะคะ ลูกค้า ทำแบบว่ารับเหมานะคะ อยู่ไซต์งานก่อสร้างนะคะ ใช้รับส่งพนักงานนะคะ อยู่ที่ตามไซต์งานเนาะ ตัวนี้ก็เป็นรถใช้งาน ราคาไม่แพงค่ะ หกแสนห้าพัน บาทนะคะ เป็นสีขาว แต่ว่าถ้าเป็นสีบรอนซ์เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เพิ่มอีก เจ็ดพัน บาท เพราะเป็นสีเมทัลลิก นะคะ นี่เลย อ่ะ มาชมจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวนี้โลโก้อีซูซุเป็นสีโครเมียมนะคะ ชิ้นใหญ่เลยนะคะ โลโก้ตัวใหญ่เลย แล้วก็ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นสองชั้น เป็นสีเทาค่ะ อ่า ไฟหน้าจะยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่ด้านล่าง สีส้มๆนะคะ ส่วนตัวนี้เกรดมาตรฐานนะคะ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงาน ส่วนตัวล้อนะคะ จะเป็นล้อกระทะขอบสิบห้าค่ะ นี่เลย ขอบสิบห้านะคะ เป็นล้อกระทะมาจากโรงงานเลย ตัวมือจับนะคะ มือจับตัวนี้จะเป็นสีดำทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ Space Cab อยู่ด้านข้าง พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ด้านข้างของตัวรถซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ ตัวนี้เป็นแถมให้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นลามิน่านะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลยนะคะ ความสว่างความสะท้อนจะประมาณนี้นะคะ อ่าขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์นะคะฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยด้านหน้าก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะนี่เลย กันศาสตร์นะคะติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยติดตั้งให้เป็นชุดเลยนะคะ ประตูคู่หน้าแล้วก็ช่องแถบด้านหลังด้วยนะคะอันนี้สวยงาม กระบะไลเนอร์นะคะจะเป็นของ ดีแม็ก ค่ะ นี่เลย แข็งแรงทนทานนะคะอันนี้เป็น ดีแม็ก แท้เลย เราขอเกี่ยวนะคะตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะแข็งแรงทนทานใช้งานได้นาน มือเปิดฝาท้ายจะเป็นสีดำนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีกันชนท้ายนะคะ นี่ไม่มีกันชนท้ายให้จะมาแบบนี้เลยนะคะอันนี้เดิมๆเลย นะคะ เดี๋ยวอ้อพาไปชมด้านในนะคะสำหรับรถคันนี้ เสียงชัดไหมคะชัดเจนหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเสียงไม่ชัดแจ้งมาได้เลยนะคะ อ่าอันนี้อ้อเปิดประตูมานะคะด้านในเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยค่ะเกรด S นะคะจะเป็นกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะเห็นไหมตอนนี้ก็มีให้นะคะแล้วก็ปรับกระจกด้านข้างนะคะตอนนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าให้เช่นเดียวกันเซ็นทรัลล็อกก็มีมาให้นะคะสำหรับตัวเริ่มต้นนะคะมีมาให้เลย แล้วก็กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจแบบธรรมดา ตัวนี้นะคะ อันนี้ส่วนติดตั้งเพิ่มเติมนะคะล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่อ่าติดตั้งให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะคะขึ้นลงแล้วก็เข้าออกด้วย อ่าอันนี้มาตรวัดนะคะมาตรวัดในเกรด S กับ แอล ดี เอ จะเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ เล่น ยู เอส บี ได้ นี่นะคะ เป็นแบบหนึ่งดีน อันนี้เป็น ช่องปรับอากาศนะคะตัวแอร์ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตนะคะอยู่ตรงจุดนี้เป็นที่ชาร์จแบต นี่ เกียร์จะเป็นหกเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ นี่นะคะ เกียร์ธรรมดา มีที่วางแก้วนะคะตรงกลางอ่าที่เท้าแขนตรงนี้เปิดขึ้นมาก็จะเป็นที่เก็บของได้ด้วยนะคะแล้วก็ช่องวางแก้วด้านข้างซ้ายขวาก็มีให้ นะคะตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะเดินตะเข็บได้สีขาว แล้วก็ตัวแคปด้านหลังนะคะ เปิดช่องแคปได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะซ้ายขวาเก้าสิบองศาเลย นี่นะคะ สำหรับรถใช้งานนะคะหรือว่าจะซื้อไปตกแต่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้เกรด S นะคะ หกแสนห้าพัน บาท ออปชั่นมาตรฐานที่มากับรถเลยนะคะระบบเบรก เอ บี เอส มีให้นะคะ อี บี ดี แล้วก็ บี เอ มีมาให้ Airbag คู่หน้าค่ะกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะแล้วก็เบรกกระทันหันเนี่ยไฟฉุกเฉินก็จะติดให้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นออปชั่นที่มากับรุ่น S จากโรงงานเราเลยนะคะนี่ความปลอดภัยมีให้ ให้ในรถทุกคันเลยนะคะ ทุกรุ่นทุกเกรดเลย อ่า มาชมอีกคันนึงนะคะ เป็นตัวยกสูงสี่ประตูค่ะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็น X Series ด้วย อันนี้แต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ ของคุณพิเชษนะคะสำหรับคันนี้ นี่ โลโก้ Isuzu นะคะ แตกต่างค่ะ เมื่อกี้จะเป็นโครเมียม ส่วนคันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาค่ะ นะคะ อัน คันเมื่อกี้นะคะ จะเป็นสีเทา ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็สติกเกอร์คาดหน้าฝากระโปรงนะคะ มีด้านหน้าด้านท้ายด้วย อันนี้สัญลักษณ์ของ Isuzu เลยนะคะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอก ตัวนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะ นี่มีติดตั้งเพิ่มนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ เป็นสุดด้านหน้านะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะอันนี้แต่งมาจากโรงงาน มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้าง ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นขอบ สิบแปด สีดำเงาค่ะ โลโก้ Isuzu ตรงดุมล้อนะคะ ตัวครอบล้อเนี่ย ตรงนี้จะเป็น โลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ โลโก้นะคะ ตรงดุมล้อตัวนี้ก็ยังเป็นสีแดงเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ แก้มด้านข้างตัวนี้จะเป็น X Series สีดำแดง อันนี้มีเฉพาะ X Series นะคะ ส่วนตัวมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อ่า ถัดมาด้านบนนะคะ ฟิล์มตัวนี้ลามิน่าเหมือนกัน แต่ว่าลูกค้าเลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ นี่ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เข้มดำเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ติดตั้งกันสาดนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติม นี่นะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ซ้ายขวา มีติดตั้งมาให้ ถ้าเห็นเซ็นเซอร์ตัวนี้ที่มือเปิดนะคะ ก็แสดงว่าเป็นกุญแจแบบกดปุ่มสตาร์ทนะคะ จะไม่ได้บิดสตาร์ท อ่า อันนี้ก็มีติดตั้งมาให้นะคะ ถ้าเป็นรถเดิมๆที่ไม่แต่งนะคะ ข้อจะเทียบก็คือเทียบกับเกรด Z นะคะ ส่วนเกรด Z เนี่ยจะเป็นกุญแจแบบบิดสตาร์ทนะคะ แต่ว่าเป็น immobilizer เหมือนกัน ส่วนคันนี้เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะคะ เกรดก็จะ up ขึ้นมานิดนึงนะคะ อ่า ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายตัวนี้มี sport bar นะคะ sport bar สีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตกแต่ง สีดำตัดกับสีแดงนะคะ สวยงาม อันนี้ก็มีมาให้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย ด้านท้ายค่ะ ด้านท้าย นี่นะคะ สติกเกอร์คาดฝาท้ายก็มีให้นะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in ด้วย โลโก้ Isuzu ด้านท้ายนะคะคำว่า Isuzu เป็นสีแดงค่ะ อ่า ฝั่งด้านนี้เขียนว่า X Series นะคะ นี่เป็นโลโก้ X Series กันชนท้ายนะคะ สีขาว ตรงที่เหยียบนะคะ เป็นแบบสอง step ค่ะ สีดำ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ นี่ ใครที่ไม่อยากแต่งนะคะ ตัวนี้แต่งมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ ซื้อรถไปก็คือแต่งมาให้เลยจบเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องไปตกแต่งอีกนะคะ ไม่ต้องเสียเวลา อ่าเดี๋ยวอ้อพาชมด้านในนะคะ เพราะด้านในเขาก็ตกแต่งมาให้เหมือนกันนะคะ จากรุ่นธรรมดา ตอนนี้ก็ติดตั้งมาให้เพิ่มเหมือนกันนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มมาก็คือว่าเป็นหนังสีดำนะคะ แล้วก็เล่นตะเข็บด้ายสีแดง ทั้งหมดเลยนะคะ แผงข้างประตู ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีดำเงาค่ะ สีดำ piano black นะคะ กระจกไฟฟ้าเหมือนกัน central lock มีนะคะ ส่วนที่เพิ่มมาก็คือจะเป็นตัวพับกระจกนะคะ ตัวนี้พับกระจกมองข้างนี่นะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้านะคะ ที่เป็นโปรเจคเตอร์สามารถปรับสูงต่ำได้ทั้งหมดสี่ระดับนะคะระบบความปลอดภัยนะคะ อี เอส ซี ที ซี เอส มีมาให้นะคะ แล้วก็ตัว เอช เอช เอ เอช ดี ซี นะคะ มีมาให้ อันนี้กรณีที่เราขึ้นลงทางชันนะคะ ตอนนี้รถไหลก็จะช่วยเบรกให้ด้วย นี่ค่ะกุญแจที่อ้อบอกนะคะ จะเป็นกุญแจแบบนี้ อ่า ไม่มีตัวปุ่มไขนะคะ ตัวนี้จะไม่มี จะเป็นปุ่มกดสตาร์ทแทนนะคะ อยู่ฝั่งด้านซ้าย นี่เลยนะคะ อ่า นี่นะคะ อ่า ปุ่มกดสตาร์ทจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายของพวงมาลัย ตัวพวงมาลัยก็ตกแต่งค่ะ โลโก้ Isuzu นะคะ สีแดง แล้วก็ตัวนี้เป็นหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีแดงที่พวงมาลัยนะคะ อ่า มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัด เอ็ม ไอ ดี นะคะ สี่จุดสอง นิ้วตรงนี้นะคะ จะตกแต่งสวยงามเพิ่มโลโก้ตัว X ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีแดง นี่สวยงามนะคะ ตัวกรอบตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ สีดำเงา แผงคอนโซลนะคะ ตกแต่งสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงเห็นไหมคะ นี่ยาวไปถึงตรงโน้นเลยนะคะ ฝั่งผู้โดยสารแล้วก็จะมีโลโก้ตัว X ด้วย สวยงามนะคะ อันนี้จากโรงงานเลยไม่ได้แต่งเพิ่มเลยนะคะ ตัวจอที่ให้มานะคะ จะเป็นจอเจ็ดนิ้วค่ะ นี่นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยภาพก็จะโชว์ที่จอด้านหน้านะคะ จอตัวนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็สะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ไปโชว์ที่หน้าจอตัวรถนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้สายเลยนะคะ อ่า เป็นการสะท้อนหน้าจอแบบไร้สายค่ะ นี่นะคะ มีปุ่มรับสายวางสาย นี่นะคะ แล้วก็คำสั่งเสียงด้วยนะคะ ที่พวงมาลัยเลย อ่า ปรับเสียงได้นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านขวาของพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกความเร็วนะคะ หรือว่า Cruise Control นั่นเอง นี่นะคะ ตอนนี้ล็อกความเร็วเวลาวิ่งทางไกลนะคะ ไม่ต้องเมื่อย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะ กดล็อกความเร็วไว้แล้วก็ปล่อยเท้าได้เลย เกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบ Lineartronic ค่ะ Lineartronic นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้ เกียร์ออโต้ก็ได้นะคะ ใช้ได้สองแบบเลย หัวเกียร์ตกแต่งนะคะ สีดำเงา กับหนังสีดำตัดกับขอบด้ายสีแดงนะคะ นี่เลย อ่าที่คอนโซลนะคะก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นแต่งหนังเหมือนกันนะคะ หนังสีดำเดินด้ายสีแดงทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเบาะก็เช่นเดียวกันที่พนักพิงศีรษะก็จะมี ปักตัว X ด้วยนะคะ อ่าเบาะคู่หน้ามีปักตัว X ให้ด้วยนะคะ สีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงค่ะ นี่สวยงาม ตัวนี้ก็จะปรับเบาะสูงต่ำได้ด้วยนะคะ นี่อ๋อคุณยุทธสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีนะคะทักทายค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์ มัวแต่พูดนะคะไม่ได้มองคอมเมนต์เลยขอบคุณนะคะสวัสดีทักทายนะคะทุกทุกท่านเลยที่เข้ามา อ่ากดไลค์และฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ อันนี้ห้องโดยสารด้านหลังค่ะ เบาะนะคะพอนั่งพิงศีรษะเนี่ยจะมีให้สามจุดเลยนะคะนั่งสบายๆนะคะทางไกลทั้งสามท่านเลยแต่ถ้าตรงกลางนะคะตรงกลางตรงนี้อ่าไม่มีผู้โดยสารนะคะเราสามารถดึงตรงนี้ลงมาเป็นที่เท้าแขนนะคะรวมถึงเป็นที่วางแก้วได้ด้วย นะคะนี่ สวยงามแล้วก็สะดวกสบายนะคะตรงนี้จะเป็นตะขอเกี่ยวนะคะซื้อของซื้อขนมขึ้นมาบนรถนะคะตัวนี้ เกี่ยวของใส่ถุงได้นะคะ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี ค่ะ ที่ชาร์จแบตด้านหน้ามีนะคะด้านหลังก็มีให้ผู้โดยสารเช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องแย่งกันรวมถึงแอร์นะคะ นี่เย็นทั่วถึงค่ะผู้โดยสารด้านหลังก็เย็นเช่นเดียวกันนะคะปรับได้ขึ้นลงซ้ายขวาหรือว่าถ้าหนาวก็ปิดได้นะคะช่องแอร์ตัวนี้ อ่าเบาะนะคะตัวเบาะสามารถพับลงได้นะคะนี่ดึงเชือกตรงนี้นะคะพับลง นี่พับราบได้นะคะเวลาเราจะวางของส่วนถุงเครื่องมือกับแม่แรงนะคะอยู่นี่ค่ะอยู่ด้านหลังของเบาะนะคะฝั่งด้านซ้าย รวมถึงนะคะตัวเบาะตรงที่นั่งนะคะสามารถยกขึ้นได้เช่นเดียวกันจะมีช่องเก็บของอยู่นะคะทั้งสองฝั่งเลย นี่นะคะ เก็บของไว้ใต้เบาะก็ได้นะคะ แล้วก็ safety อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นตัวนี้ปุ่มล็อกเด็กค่ะ กรณีที่มีเด็กโดยสารนะคะอยู่ด้านหลังเรากดล็อกนะคะอ่าเพื่อให้ประตูล็อกนะคะเปิดจากด้านนอกได้เท่านั้นนะคะจะเปิดจากด้านในไม่ได้ป้องกันเด็กพลัดพลัดตกจากตัวรถนะคะ นี่อันนี้ก็เป็น safety ที่ให้มาในส่วนของรุ่นสี่ประตูนะคะมีให้หมดเลย อ่าใครอยากได้ตัวไหนนะคะก็ติดต่อสอบถามอ้อมาได้เลยนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ ไอ ดี line aor ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ อ่าสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาได้เลยหรือจะเป็น inbox ก็ได้นะคะทักแชททักข้อความกันเข้ามานะคะพรุ่งนี้มีส่งมอบสองคันนะคะสำหรับของอ้อแล้วก็มีของเซลล์ท่านอื่นด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องงามยามดีนะคะมีส่งน่าจะสักสี่ห้าคันนะคะในวันพรุ่งนี้ รถทยอยมาเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่ยังรอรถอยู่นะคะก็ขอให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะอ้อตามให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะเซลล์อยากขายไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวตามให้รถขาดจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ยังรอคอยกันอยู่นะคะ ที่อยากจะเป็นครอบครัวอีซูซุเนาะส่วนใครที่กำลังลังเลตัดสินใจอยู่นะคะ รีบเลย นะคะ รีบเลยเพราะว่ารถต้องรอนะคะ รถต้องรอรีบตัดสินใจนะคะ จัดไฟแนนซ์รอได้เลยนะคะ ระหว่างที่เรารอรถเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกสองคันที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเจอกับเจ้าของกันนะคะทำอาชีพอะไรดาวเท่าไหร่ไฟแนนซ์ผ่านยากไหมนะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของรถกันเนาะอ่าพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งในวันพรุ่งนี้เนาะใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ ไอ ดี line นะคะ aor ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อ่าหรือว่าแนะนำลูกค้าก็ได้นะคะ อ้อมีค่าแนะนำให้ทุกคันเลยสำหรับใครที่แนะนำมาออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในนามบุคคลหรือบริษัทก็ได้นะคะ มีให้ทั้งนั้นเลยนะคะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ทำงานนะคะ หรือว่าข้างบ้านเนาะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยอ่าพรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ